อันนี้คือบรรยากาศภายใน ตัวเมืองยโสธรพี่น้อง มีบรรยากาศแบบนี้กัน สีแดงสีชมพูสี อันนี้คือบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศน้ำชี ข้ามไปอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ นี่คือบรรยากาศสะพาน
พ่อพารวยบ่
อ่ะ อันนี้ถนน ทักทายสวัสดีสำบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้แม่น พ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวลาวสะใภ้ยโสธร channel เนาะมื้อนี้พ่อใหญ่เลาสิพาไป ในเมืองมื้อนี้เหมารถพ่อใหญ่ ให้เห็นหน้าอยู่พ่อใหญ่เห็นได้บ่
เอาสุดท้ายโลด
ถ่ายได้บ่โอเคเว้าเนาะพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่คนกลับบ้านคำเมกเนาะพี่น้อง ให้เหมารถพ่อใหญ่เลาไป สิไปตม.มื้อนี้ ก็สิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ไปตม.อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มาธุระเนาะเขาในเมืองเขาตัวเมืองยโสธร เส้นทางที่พ่อใหญ่พาไปก็คือเป็นเส้นทางอันมุกดาหารเนาะมุกดาหารเขา เส้น ยโสธรเนาะเส้นยโสธรไปทางมุกดาหารแยกจากยโสธรเนาะ ไปทางมุกดาหารเดี๋ยวสิให้พี่น้องชมบรรยากาศเนาะข้างหน้า ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง นี่คือบรรยากาศถนน อีกจักกิโลพ่อใหญ่ฮอดนะเฮาน่ะ
ฮะ
ฮอดตัวเมืองเฮาน่ะ
ฮอดยโสบ่
จาก แม่นฮอดยโส
ฮอดยโสนี่ประมาณ12โล
จากหม้องเฮาอยู่ 12โล ฮอดตัวเมืองเลยแม่นบ่พ่อใหญ่
แม่น
อันนี้อยู่ แต่ว่าอยู่อันหม้องตัวอยู่แถวอันยังอยู่ในอำเภอตัวเมืองอยู่เนาะ ตัวเมืองอำเภอยโสธรนี่เนาะพ่อใหญ่เฮาอยู่ อำเภอเมืองยโสธรแต่ว่าห่างจากตัวเมืองมานี่ก็ประมาณ12กิโลเนาะ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปพี่น้อง
น้องเฮ็ดถนนใหม่
เขากำลังอันนี้ อันสิขยายถนนเป็นสี่เลนเนาะ ถนนสี่เลน ถ่ายข้างหน้าพี่น้องมันจะเห็นชัดๆ กำลังปรับ เขาเห็นไปหอดเส้นอันนั้นอันเลยคุณน้องเป็นไง เขาว่าหอดอันนั้นเนี่ยหอดอิหยังบ่ ไอ้กุดชุ่มบ่
ซุ่ม
ปลายทางกุดชุ่มเนาะ ถนนเส้นนี้เขากำลังเห็นใหม่ บ้านเราเนาะ
นี่
บ้านเรางานนี่ขยายเต็มเลยนะกำลัง นั่นแล้ว อันนี้คือถนนเส้น มุกดาหารแล้วพี่น้อง บรรยากาศ บ่แม่นสิได้ไปสองรอบแล้วนะ <laughs> บ่ได้ถือตังขาตั้งกล้องมาพ่อใหญ่ ลืมอยู่กรุงเทพฟ้าวหลาย ฟ้าวคัก ไอ้ ฮอดแล้วบ่ไอ้บางทุ่งนางโอกอะฮอด
ใกล้ฮอดปากทางทุ่งนางโอกแล้ว
ทางพุ่นแล้วเนาะ ทุ่งนางโอกมื้อวานนี้รถตู้เขาเจ้ามาส่งเขาว่าทางนั้นน่ะ ทุ่งนางโอก ก็มีพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์อยู่เพิ่นว่าเพิ่นอยู่
เออหลาย
ตำบลทุ่งนางโอกเพิ่นว่าบ้านนาสมัยก็มี <laughs> ให้พี่น้องได้ยิน
เขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าก็ติดตามเรา
เห็นอยู่ ชนมายโสหลายอยู่
ผู้ลางคนก็ ว่าโอ้ ทางบ้านเรานี่ เบิ่งซุมื้อก็ได้เดะ
แม่นเป็นธรรมบรรยากาศธรรมชาติ
นี่รถเรามา
ตอนนี้ว่าพวก
ปากทางทุ่งนาง
ในทางลัดเข้าไปหมู่บ้าน อีกหมู่บ้านหนึ่งมันนี่เป็นทุ่งนางโอกเนาะ มากินตำบักหุ่งอยู่นี่ <laughs> มื้อหน้าสิมากินอยู่ พาเด็กๆมากินก่อนมื้อหน้า มากินทุ่งนาไอ้ตำบักหุ่ง กำลังก่อสร้างกัน อ๋อ
นั่น
อันนี้พี่น้องสิได้เจอกันตม.ยโสเขากำลังสิปรับปรุงเนาะพ่อใหญ่บ่ทันได้แล้วเนาะอ๋อนี่ๆพี่น้อง นี่สงสัยสิได้มาใกล้ๆแล้วพี่น้องแม่นเขาเปิดแล้วบ่พ่อใหญ่
ยังบ่ทันได้เปิด
อ๋อได้เปิดให้บริการ
แต่ว่าคิดว่าคือสิบ่โดน
อันนี้เนี่ยคุณตม.ยโสพี่น้องเขาย้ายมาอยู่นี่เนาะ อยู่บ้านหยังก่อนพ่อใหญ่ จำบ่ได้
อยู่บ้านดำคำ
บ้าน คำใหญ่บ่
บ้านน้ำคำตำบล มันตำบลน้ำคำใหญ่
ตำบลน้ำคำใหญ่ ถ้าจากหมู่บ้านที่ตุ่มอยู่ก็บ่ไกลเลยพี่น้องบัดนี้เนาะ
ก็บ่แม่น ก็บ่แม่นเสียงสิเข้าไปนำกันเบิด
ได้อยู่
<laughs>
<laughs> เนาะ
เอาก็
เราก็เว้ากันนี่ล่ะธรรมดาเฮาน่ะบ่ใหญ่ เว้ากัน
ก็เป็นไกเนาะ
ยังไงแล้วก็
อา
คนผู้เชี่ยวชาญคนพื้นที่ ก็เว้าไปนำกันล่ะเป็นคลิปบ้านๆเนาะเขาก็เว้ากัน
ที่เพิ่นว่า
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้หยัง
อืม
คือแบบถ่ายชีวิตประจำวันนี่ล่ะพี่น้องบ่ได้มีคอนเทนต์หยังมากมาย ไปไสมาไสเขาก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศ เดี๋ยวเอาตัวเมือง ยังหลายอีกกิโลอยู่ คิดว่าน่าจะ กลางปีน่าจะได้มารายงานตัวอยู่นี่มั้งเนาะพ่อใหญ่ แต่ว่าเขาปรับปรุงหยังเรียบร้อยเบิดแล้วเด้พี่น้อง เขาปรับปรุง
แต่ว่าคือว่าเฮ็ดเร็วสิได้เฮ็ดไว
มาตอนนั้นเขายังกำลังบ่ทันได้ทาสีเด้
อืม แม่
บ่ทันได้ทาสีบ่ทันได้หยังเด้แต่ว่ามาตอนนี้
นี่มารอบที่ได้เปิดนี่
รอบนี้รู้สึกว่าเขาเต ติดป้ายติดเฮ็ดหยังเรียบร้อยเขาจะย้ายออกมาจากข้างในมั้งเดี๋ยวต้องเบิ่งเนาะ
มันก็สิง่ายขึ้นเด้บัด
ย้าย
สมมุติว่าพวกนี้สิขึ้นไปก็เฮ็ดนั่นน่ะขี่รถดิ่งขึ้นไปมุกดาหารข้ามไป
แม่
สปป.ลาวเราเลย ง่าย
มันก็ง่ายแต่ว่าง่ายที่สุดก็คือว่าตรงนี้แหละมันอยู่ใกล้อีหลี
แม่นโอ๊ยดวกเป็นดวก
ใกล้อีหลีพี่น้องนี่ถ้าเพิ่นย้ายออกจากตัวเมืองเขาก็สิบ่ได้นั่งรถไกลนะขี่มอเตอร์ไซค์มาแป๊บเดียวก็ฮอด
อืม
ก็บ่ถึงเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าถ้าได้มา รายงานตัวรอบหน้าแล้วก็สิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งไผด้านหน้าเนาะแล้วก็สิบอกว่าอยู่หม้องใด
จากบ้านมาก็สิมาหาตม.นี่ก็สิประมาณ10โลนี่ล่ะมั้ง
เนาะ แม่นบ่
10 10 11 นี่ล่ะ
บ่ถึงมั้งพ่อใหญ่บ่ถึง
คือสิ
แต่เขาเข้ากันอยู่ไกลๆอยู่เลยประมาณ6หรือ7โลนี่ประมาณนี้เด้อพ่อใหญ่เนาะ
ประมาณ เออนั่นแหละ นี่ล่ะ
อันนี้ก็คือเส้นทางจะเข้าตัวเมืองแล้วพี่น้อง จะเข้าไปตัวเมืองยโสธรเนาะ อันนี้จะเป็นเส้นแยก นี่ ไปอุบล แต่ถ้ามันก็ร้อยเอ็ด
อุบลเลี้ยวซ้าย
เนาะอุบลนะอุบลเลี้ยวซ้ายยโสธรตรงไปร้อยเอ็ดเลี้ยวขวา นี้เข้าตัวเมืองแล้วพี่น้องนี่คือตรงแยกไฟแดง ทางแยก ถ่ายบรรยากาศ ตอนนี้ยังอยู่แถวรอบนอก
แม่น
ตับเต่าแยกตับเต่าเนาะ
สี่แยกตับเต่า
สี่แยกตับเต่า ค่าอยู่ช่วงนี้รถบ่ค่อยหลาย <laughs> ก็ได้อยู่เดะล่ะ
หลายอยู่เดะมันสวยแล้ว
มันเพิ่งจะเปิดเนาะ นี่น่าจะไปอุบลไหมเนี่ย หรือสิข้ามไปฝั่งลาว <laughs> ถ้าไปฝั่งลาวเขาไปแต่เช้ากว่านี้เนาะ รถไอ้นี่นะ น้ำมัน 7-8 โมงเขาจะเอาไปจอดเรียงเต็มแล้วหน้าด่าน
ท่าข้ามติ
ค่ะค่ะค่ะ งานกาชาดนะพ่อใหญ่
แม่น
งานกาชาดอยู่เนี่ยเขาก็เปิด แต่มาเที่ยวอยู่เด้ <laughs> เดี๋ยวเขาเปิดยามมื้อแลงบ่
เปิดเบิดมื้อนั่นล่ะ
งาน เปิดเบิดมื้อบ่
เออเปิดเบิดมื้อนั่นล่ะ
เดี๋ยวหาขากลับก่อนเดี๋ยวเบิ่งพ่อใหญ่
แต่หลักๆ
ป้ายเข้าตัวเมืองยโสธรเทศบาล ตัวเมืองยโสธร อันนี้คือบรรยากาศภายใน ตัวเมืองยโสธรพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปนำกัน อันนี้เส้นนี้ตรงไปอำเภอเนาะพี่ใหญ่ เนาะ อำเภอเมืองยโสธรมองนี้มาดูค่ะ <laughs> ปีที่แล้วนี่เที่ยวจนอันนี้ จนจำได้เลยอ่ะ จากบ่เคยมานะรู้จักหมด <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นอำเภอเมือง ตัวอำเภอ ยโสธร งานกาชาดเขาจัดคุณใส่ของ ทางคุณ
ศาลากลาง
ศาลากลาง ตรงนี้บอก
บ่อีกไป
อีกไปนิดนึงเนาะ
พุ่นล่ะใกล้ๆเฮาสิเลี้ยว
แม่นบ่ เนาะ พี่น้องเมืองบรรยากาศตรงนี้จะคือเป็นตัวหนาอำเภอเมืองยโสธรพี่น้อง อำเภอว่ายังก็ว่าการอำเภอเนาะ
อืม
<laughs> ขออภัยถ้าเว้าผิดเว้าถูกแล้วพี่น้องว่า <laughs> ยังสับสนไอ้คำศัพท์อยู่ <laughs> ว่าช่วงนี้เขาก็มีการมีจัดงานกาชาดพี่น้องก็อยากมาอยู่เด้แต่ว่า เบิ่งสถานการณ์แล้วมันคือสิยุ่งยาก นำเด็กน้อยนำแหละ นำอันเด็กๆนำ แล้วสิถ่ายบรรยากาศข้างหน้าเพื่อถ้ามีโอกาสก็สิมาอยู่ ถ้ามันมีโอกาสเนาะถ้ายุ่งยากก็สิบ่ได้มา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งงานกาชาด ตรงนี้ก็จะไปเลี้ยวไปตรงศาลา อิหยังเกาะ นี่คือบรรยากาศอันนี้คือหน้าตัวอำเภอ เดี๋ยวข้างหน้าไปก็จะมีหมองเขาจัดงานกาชาด งานกาชาดเขาจะจัดตั้งแต่วันที่1ฮอดวันที่10มีนา10มีนาหรือวันที่9นี่ล่ะฟังบ่ผิดนะคะฟังบ่ผิดพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไป นั่นบอกว่าไงเขาจัดงานกาชาด เป็นซุ้มเป็นซุ้ม หรือบ่ทันได้ฮอด อันนี้ก็คือ เดี๋ยวมา อันนี้จะอยู่ตรง JP ตม.ยโสธรพี่น้อง ตม.
ถึงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิไปถามเบิ่งว่าเพราะว่าคิดว่าน่าจะได้มาสองรอบพี่น้องเพราะว่ามารอบนี้คือมารายงานตัวแล้วก็ มาเอาวีซ่าออกนำเนาะ ถ้าวีซ่ามาก็สิลองขอตม.เพิ่นว่า เพิ่น สิปั๊มให้เทื่อเดียวเลยได้บ่ซี้นะ จอดข้างโรงแรมเลยบ่เนี่ย
ฮะ
<laughs> บ่มีหม้องจอดรถ นั่นจอดทางหน้าก็ได้
จอดนี่แล้ว
บ่เพิ่นให้จอดอยู่บ่ สถานที่น่ะ เดี๋ยวสิย่างไปอัน เบิ่ง พ่อใหญ่ถ่ายอยู่นี่บ่ เดี๋ยวสิลงไปแต่ เพิ่นเปิดแล้วมั้ง9 โมงแล้วเปิดแล้วล่ะ
เปิดละมั้งป่านนี้
เนาะ โอเค ไป บ่โดนดอกคราวเดียว
โดนบ่โดนก็โลดเดี๋ยวจะมันเฝ้าดอก
ค่ะ ไป ชีวิตคือการเดินทางพี่น้องเล่นๆ พ่อใหญ่เพิ่นมาจอดบ่มีหม้องจอดข้างนอกเนาะย้านเขาล็อกล้อ มันก็สิอยู่หน้าโรงแรมเด้อพี่น้องหน้าโรงแรมใหญ่ ก็คือตม.ให้ตุ้มจะตามไป เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า จะ ได้บ่ถ้าเขาปั๊ม วีซ่าให้เลยได้บ่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวถามมาเบิ่งตม.ตม.แล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้องวีซ่าก็ออกผ่านเหมือนเดิมปีหน้าพ้อกันไหม <laughs> ปีหน้าค่อยมาบ่เป็นหยังพ่อใหญ่หนูเปิดเอง อ๋อมันเปิดบ่ได้ ไป ว่าสิให้พ่อใหญ่อันพาไปซื้อของให้อันนั้นนะซื้อไอ้พ่อใหญ่ ไปซื้อไอ้หม้องเขาสิปักเข็มนั่น ไอ้ดอกมงดอกไม้ร้านดอกไม้อะ
นี่อันนั้นบ่
เขาสิ
ไปถ่ายสะพานซี่บ่แม่น้ำซี่บ่
ไป <laughs> โอเคพ่อใหญ่สิพาไปเที่ยวเดี๋ยวเนาะก็คืออันนี้ก็คือ
จากยโสไปอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
เนาะ สะพานเนาะเดี๋ยวสิไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
นี่สะพาน
นี่บ่
แม่น้ำซี่เด้
อ๋อนี่เนาะ เฮ็ดเป็นคลิป อันนี้คือบรรยากาศ แม่น้ำซิว อ๋อ เนาะ พ่อใหญ่เพิ่นพามาชมบรรยากาศ แม่น้ำซีอ๋อลงไปย่างได้บ่พ่อใหญ่ ถ่าย เนาะ สองข้างทาง
โอนกระจกอีกก็ได้มันจังสิเห็นชัด
เนาะ
โอนลง
นี่คือบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศน้ำชี ข้ามไปอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ นี่คือบรรยากาศสะพาน
ข้องพักไว้บ่
อ่ะ บรรยากาศเนี่ย มื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่นมา พามาก็พามาเลาะเบิ่งพี่น้องถ่ายบรรยากาศวิวในตัวเมืองยโสธรให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าบ่ค่อยได้มานั่งรถ เข้าตัวเมืองถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อเนาะ
อันนี้สี่แยกโพธิ์คำแป สี่แยกกุดชุมก็ว่าได้
อันสี่แยกกุดชุม สี่แยกเป็นชื่อแม่นบ่
เออสี่
เป็นชื่อถนน
แม่น
ชื่อถนนในตัวเมืองยโสธรพี่น้อง
สี่แยกโพธิ์คำแปสี่แยกกุดชุมก็แม่น
เนาะ
ตรงขึ้นไปก็ไป พู้นล่ะกุดชุมมุกดาหารพู้นล่ะ
นะ
มันบ่
เพราะว่าเดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่เพิ่นได้มาเข้ามา เมืองแล้วเนาะก็จัดการธุระหยังเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องวีซงวีซ่าก็ออกเรียบร้อยเนาะก็มื้อนี้ก็สิไป ให้พ่อใหญ่เลาพาไปซื้ออัน ดอกไม้ เพราะว่าจะมี ต้อนรับลูกสาวเพิ่นสิจบป.6 จั่งซี้นะก็สิปักขิม เนาะก็สิไปหาซื้อดอกไม้ซื้ออิหยังของขวัญให้เขาก่อนพี่น้องได้เข้ามาเนาะก็สิถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งชมบรรยากาศในตัวเมืองยโสธรเนาะ ก็คือนี่แหละคือใจกลางเมืองยโสธรพี่น้องเนาะ ไปชมบรรยากาศนำกันเนาะ ชมบรรยากาศเพลินๆไปนำกัน อันนี้ก็คือเส้นทางจะไป ตลาด ตลาดเก่าเมืองยโสธรเนาะ ตลาดใหม่อยู่หม้องใดอะพ่อใหญ่ตลาดใหม่
นี่แหละเราตรงไปนี่แหละ
บ่ เคยไปแต่ตลาดเก่า หม้องไปที่นี่สิพาไปตลาดใหม่บ่ ตลาดดอกไม้ตลาด มีตลาดใหม่ตลาดเก่าตลาดเก่ารู้สึกว่าเคยไปถ่ายแล้วเนาะ
โอ้ บ่มีหม้องสิจอดแล้วเดะบัด
หม้องแถวนี้ก็ร้านค้าเขาเจ้าเขาบ่ให้บังนะ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เพิ่นอันหาหม้องจอดแล้วก็สิพาพี่น้องไปย่างเลาะตลาดจักหน่อยเนาะ ไปชมบรรยากาศในตลาด ตัวเมืองยโสธร เป็นตลาดใหม่
สิเลี้ยวขึ้นมาพกไฮย้อยว่า
ตกไฮย่อยนี่เราเคยมาซื้ออิหยังเพิ่นว่าแซ่บอยู่นี่นี่อิหยังน้อจำบ่ได้อะเคยมาอยู่เพิ่นว่าอิหยังล่ะแซ่บอยู่นี่ต้มไอ้ข้าวปุ้นน้ำงัว นี่ๆทางนี้เนี่ยข้าวต้มน้ำงัวข้าวปุ้นน้ำงัว จักร้านใด จอดในปั๊ม
จอดในปั๊มนี่แหละ
เนาะ
มันจั่งสะดวกหาเราบ่ได้มาง่าย
เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งอันหม้องจอดก่อนแล้วจะให้พ่อใหญ่เพิ่นพาย่างชมบรรยากาศภายในตลาด เมืองยโสธรเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปชมบรรยากาศนำกันเนาะไปเข้ามาก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งไป เดี๋ยวไปชม บรรยากาศในตัวเมืองมื้อนี้พาพี่น้องเลาะ <laughs> เลาะตัวเมืองยโสธร จ้ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าตลาดใหม่ก็บ่เคยย่างจักเทื่อเคยไปแต่ตลาดเก่าเนาะ แต่ก็บ่รู้ว่าหม้องเขาขายดอกไม้อยู่หม้องใดยังสิย่างตามหาอยู่ เนาะไป ใหญ่หาหม้องจอด โอเค ไป นี่ค่ะ
จะใส่เงินหลายปานใดค่ะ
ใส่แบงค์ร้อยละค่ะปักเอา
ประมาณ
ถ้าเป็นช่อไอ้มีดอกไม้มี อันนั้นคือกันวะค่ะอันนั้นเออนั่น
อันนี้ มันจะมีแบบนี้ที่เป็นกุหลาบ
นี่เป็นร้านเพิ่นขาย ดอกกุหลาบ
อืม ดอกกุหลาบบ้วน
อืม พวกน่าจะนี่ล่ะเนาะเด็กน้อย
มันมีตุ๊กตาตัวใหญ่เดี๋ยว
ตะมุตะมินะ
เดี๋ยวไปเอามาให้เบิ่ง
จะ เอาเป็นช่อดอกกุหลาบได้หลายเบิ่งดีเนาะ มีหลายแบบ มีหลายร้านพี่น้อง อันนี้อ๋อ อันนี้เป็นช่อสีขาวแต่บ่ทันรู้ว่าราคาส่ำใดพี่น้อง <laughs> เนาะพ่อใหญ่ เตรียมไว้
แบบนี้ก็งามคือกันเด้
ฮะ
อืม
สีขาว
อืม
มันออกสีส้มๆนึกว่าตุ๊กตางามกว่าเนาะ
อืม
เขาก็ไปปักเงินใส่อีก นี่เป็น แต่มันก็อันนี้ แต่ว่าเด็กน้อยนี่เนี่ยหนูว่างาม นี่ล่ะหนูว่า
มันก็มีทุกตัวเด้ล่ะนี่
เนาะ แต่ช่อนั่นก็มีว่ะ งาม
แบบนี้
อันนี้บ่มีค่ะมีแต่ดอกไม้
อืม
อันนี้ล่ะเล็กน้อยว่ะ อืม มันคือสิมักอยู่เล็กน้อยไปเฮ็ดพวงกุญแจนำมัน
อืม ส่วนมากมี
อืมส่ำนี้ก็พอละ
การ์ตูนน่ะมันมักบ่
เพิ่นย่างไปเอาหยัง <laughs> เพิ่นไปเอาตุ๊กตาใหญ่มาให้เบิ่งนี่คือร้านเพิ่นขออนุญาตเพิ่นเด้อ <laughs> ขออนุญาตเพิ่นอันนี้ถ่ายพี่น้องเนาะเดี๋ยวท่าเบิ่งว่าสิได้ตัวใดเนาะ ตัวใดว่าสิอันใดเตรียมไป โอ้อันใหญ่อ๋อ
ตัวใหญ่
น่ารัก
พอดีเพิ่น
อันจักบาทค่ะอัน
อันนี้250
อืม ตุ๊กตางามอยู่ อ๋อเพิ่นหอมมาให้เบิ่งพี่น้อง ค่ะ สีแดงสีชมพู
สี ก็จะมีสองตัวเนาะค่ะเนาะว่างไว้อยู่เด้อค่ะ
<laughs>
ก็จะมีสองตัวค่ะ
ว่างโลด
นะ
สีน้ำตาลกับสีขาว
อืมเอาสีขาวดีกว่าค่ะ
ค่ะเอา
นั่น
สีขาวกระดาษแดงหรือกระดาษชมพู
กระดาษแดงค่ะ
โอเค
หรือสีชมพูดีลูกสาว <laughs> แต่
ได้หมดชมพูกับหวาน
เนาะ เอาสีชมพูก็ได้มั้ง
ใส่เงินแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
ชมพูโตขาว
มีหม้องปักบ่
อ่า
ปักมัน
ถ้าใส่เงินจักใบคะ
จะไปเบิ่งก่อน <laughs> บ่ได้ใช้
อืมจะได้ให้ซองไปให้
อ๋อใส่ซองบ่คะ
ถูก
เอา ว่าสิปักใส่แบบว่าเอาเป็นปักเป็นใบเลยแล้วก็เสียบลงจั่งซี้ได้บ่คะ
ค่ะกะ ใส่ซองมันถึงจะงาม
เป็นใบ เนาะ เอา 4-5ใบก็ได้ค่ะ
หาไปเนาะ
ใบ เดี๋ยวเตรียม ตอนนี้ก็เดินทาง กลับบ้านคำเมฆแล้วพี่น้องเดินทางออกจากยโสธรแล้วเนาะ อันนี้ก็คือ บรรยากาศขากลับเนาะพี่น้องก็คือบ่โดนเด้พี่น้องไปก็คือแบบไปจำแป๊บเดียวเนาะ ก็คือเป็นทางวีซ่าตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นจะไปรายงานตัว เพราะว่าวีซ่าจะออกวันที่5เนาะบังเอิญว่าไป วีซ่าออกมาพอดีเนาะก็เลย แล้วเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็สิเดินทาง กลับแล้วพี่น้องเนาะ ก็คือถ้ามารอบหน้าเนาะพี่น้องก็สิพามารีวิวตมเนาะตมเขาสิมาตั้งใหม่พี่น้อง เขามาเปิดใหม่อยู่อันนั้นที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งรอบแรกเนาะ ก็บรรยากาศ ทางระหว่างเดินทางกลับพี่น้อง ช่วงนี้อากาศแห้งแล้งเนาะ อากาศแดดแดดแดดเปรี้ยงๆเลยพี่น้อง บรรยากาศ คลิปนี้ก็ขอฝาก ไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชมให้กำลังใจเนาะ ก็ เอาล่ะพี่น้องก็ขอไปแล้วจ้ะเดี๋ยวพ้อกันอีกคลิปต่อไปเนาะบ่รู้ว่าจะเป็นคลิปหยังเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะ แล้วจ้าบ๊ายบาย